ลิซ่าลงรูปคู่ตุ๊กตาลาบูบูราคาพุ่งสู่ดวงจันทร์ ตุ๊กตาลาบูบูเป็นตุ๊กตาสัตว์ประหลาดที่มีฟันแหลมตาโตได้รับแรงบันดาลใจจากเทพนิยายเป็นผลงานของศิลปินชาวฮ่องกงที่ชื่อคาซิ่งลุงเริ่มผลิตในปี สองพันสิบห้า และเข้ามาในไทยปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านตัวแทนจัดจำหน่ายอย่าง Pop Mart ที่จริงในวงการอาร์ตทอยตุ๊กตาลาบูบูมีฐานแฟนคลับและคนที่สะสมอยู่แล้วแต่ราคาในเริ่มต้นตอนแรกนั้นอยู่ที่ประมาณหลัก ห้าร้อย หนึ่งพัน รวมไม่ถึงไม่เกิน สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเองแต่หลังจากที่ลิซ่าลาลิสามโนบาลอัพรูปตัวเองคู่กับกล่องสุ่มตัว ลาบูบูก็ทำให้ราคาในตอนนี้พุ่งกระโดดไปเหยียบหลายหมื่น เรียกได้ว่ากระแสของตุ๊กตาลาบูบูนั้นพุ่งทะยานไปสู่ดวงจันทร์แล้วจริงๆฮะปัจจุบันมีคนนำมา resell ขายใหม่และราคาก็พุ่งไปเหยียบหลักหมื่นทั้งยังมีเพจที่เป็นมิจฉาชีพมาลวงมาหลอกผู้คนด้วยต้องเฝ้าระวังกันนะครับในด้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสให้พ่อค้าแม่ขายได้ทำกำไรนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีคนเฝ้าระวังกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบเดียวกับตุ๊กตาเฟอร์บี้ที่ครั้งหนึ่งก็เคยเป็น fever หนักมากก่อนที่ราคาจะตกลดฮวบลงมาหลังจากหมดกระแส
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน